สวัสดีค่ะทุกๆคน เอ๋แอมไทย Channel ค่ะ วันนี้นะคะ เอจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวเมืองเมืองหนึ่งในรัฐแมสซาชูเซตส์นะคะ ชื่อว่าเมือง Lowell ค่ะ และมีอีกชื่อเรียกหนึ่งก็คือ Cambodia Town ค่ะ วันนี้สถานที่ที่เอจะไปนะคะ ที่แรกเลยก็คือ K Market ค่ะ เป็นร้านขายของชำของคนเขมรนะคะ ร้านนี้ก็ใหญ่พอสมควรนะคะทุกๆคน แล้วก็เป็นร้านที่ค่อนข้างที่จะสะอาดมากๆเลยค่ะ เขาจัดข้าวของได้แบบ เป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆเลยนะทุกคน คือความสะอาดของร้านนี่ก็คือแทบจะมากกว่าร้านอื่นๆในเมืองนี้เลยค่ะ นี่เราเจอทุเรียนไม่ใช่ทุเรียนสิ ขนมไหว้พระจันทร์ S&P ค่ะทุกคน ใกล้เทศกาลไหว้พระจันทร์แล้วขนมไหว้พระจันทร์ก็มาถึงอเมริกาด้วยนะคะ เราจะซื้อของกันนะ แล้วก็จะเดินเลือกซื้อของนะคะทุกคน เมืองนี้นะคะจะอยู่ประมาณตรงกลางๆของรัฐแมสซาชูเซตส์นะคะ อยู่ห่างจากบ้านเอประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งค่ะ ถ้าเผื่อว่าเออยากได้อะไรเป็นพิเศษเอก็จะขับรถมาที่เมืองนี้นะคะ แต่ก็จะต้อง list รายการไว้ก่อนนะทุกคนเพื่อที่เราจะได้ไม่เสียเวลานะคะว่าเราอยากได้อะไรบ้างนะคะ มีใบเตยแช่แข็งนะทุกคน ดูสิ ติบข้าวสวยๆ กระติบข้าวนี่ made in Thailand นะ คือเห็นเราคิดถึงบ้านเลยอ่ะ นี่ก็จะเป็นส่วนของบริเวณที่เขาจัดวางสินค้านะคะ ก็เป็นระเบียบเรียบร้อยดีค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าของส่วนใหญ่เนี่ยก็คือของที่มาจากเมืองไทยทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่าจะบอกว่าคนที่นี่หรือคนชาติไหนๆก็ตาม ชอบสินค้าที่มาจากประเทศไทยค่ะ เพราะว่ารสชาติดีแล้วก็มีคุณภาพค่ะทุกคน โซนด้านหน้านี้จะเป็นโซนเนื้อสัตว์นะคะ ซึ่งที่นี่เขาก็จะจัดวางไว้ในตู้แช่นะคะ เพื่อที่จะรักษาความเย็นของเนื้อสัตว์ไว้ค่ะ และนี่ก็จะเป็นอาหารแช่แข็งนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากประเทศไทยอีกนั่นแหละค่ะ มีกุ้งฝอยนะทุกคน มีแม้กระทั่งหอยขมค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ถ้าเอมาซื้อของร้านนี้เนี่ย คือเอก็จะรู้เลยว่าตัวเองอาจจะต้องซื้ออะไร เพราะฉะนั้นจะไม่ค่อยเสียเวลาเดินลัดเลาะหานะคะ แต่ว่าบางทีมันมีสินค้าใหม่ๆมา ซึ่งเราไม่รู้มาก่อน เราก็อยากจะมาดูค่ะ นี่เป็นร้านที่2นะทุกคน ชื่อว่าร้านบายอนมาร์เก็ตค่ะ มีต้นมะกรูดขายข้างหน้าด้วยทุกคน เห็นไหม เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่มีของเยอะมากๆเลยค่ะ นี่นะ และเช่นเดิมค่ะทุกคน ของไทยทั้งนั้นเลยค่ะ ปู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 ไทย อร่อยถึงใจ เด็กไทยทุกคน นี่ คิดถึงเมืองไทยหยิบปูไทยไปกินเลยค่ะทุกคน และโซนด้านหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นมาม่าค่ะ มาม่านี่ก็เป็นมาม่าไทยทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ว่ารสชาตินะทุกคนเขาก็จะทำเป็นรสชาติ Import นะคะ ก็คือจะ drop ความจัดจ้านลง ดังนั้นถ้าเพื่อนๆจะมาต่างประเทศนะคะ ติดมาม่าแบบ original ที่เมืองไทยมาเลยค่ะ อันนี้เป็นโซนเครื่องครัวนะคะ ก็จะมีทุกอย่างเลย หม้อแหกแตกโป โซนนี้จะเป็นเส้นหมี่และอาหารแห้งค่ะ ก็จะมีทั้งเส้นต่างๆ แล้วก็วุ้นเส้นนะคะ ผลไม้ก็เยอะนะทุกคน ซึ่งเป็นผลไม้ที่ก็มีทั้งอยู่ในประเทศนี้ แล้วก็เป็นผลไม้ที่นำเข้าจากต่างประเทศก็มีนะคะ โซนต่อไปนะคะ โซนนี้จะเป็นเครื่องปรุงค่ะ ซึ่งเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีเกือบทุกยี่ห้อเลยนะทุกคน นี่เห็ดเผาะกระป๋องนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีแบบหมดเลยนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนๆก็ตามนะคะ ที่เขามีส่งมาขายที่ต่างประเทศอะ ร้านนี้เขาก็จะเอามาแบบเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีในส่วนของแป้งด้วยนะคะ แล้วก็อาหารกระป๋องค่ะ ซอยต่อไปจะเป็นอาหารแช่แข็งนะคะ แล้วก็พวกซอสต่างๆค่ะทุกคน นี่นะคะ หลายคนคงจะจำยี่ห้อได้ เพราะเป็นยี่ห้อจากเมืองไทยทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ก็เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกด้วยค่ะ มีข้าวหลามด้วยค่ะทุกคน แล้วก็มี ขนมกุ้ยช่ายนะ แล้วก็ไส้กรอกค่ะ แต่ตรงนี้จะเป็นอาหารแช่แข็งนะคะ แล้วก็มี เกี๊ยวน้ำของ เขาเรียกอะไรนะ CP ใช่ใช่ ส่วนใหญ่อาหารแช่แข็งหรืออาหารพวกนี้นะคะ ก็จะมาจากไทยหมดเลย นี่เป็นผักนะคะ ซึ่งก็จะมีผักแบบหลากหลายมากๆนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วว่า กัมพูชาเขาก็ทานอาหารคล้ายๆกับบ้านเรานะคะ เพราะฉะนั้นอะไรหลายๆอย่างที่มีขายที่นี่ก็จะคล้ายๆกับเหมือนตลาดไทยเลยค่ะทุกคน มีหม้อด้วย คิดถึงหม้อที่บ้านเลยนะคะ และนี่ก็จะเป็นโซนของเนื้อค่ะ ก็จะเหมือนร้านที่แล้วนะคะ ก็คือจะวางอยู่ในตู้แช่นะคะ เพื่อรักษาอุณหภูมิของเนื้อค่ะ นี่ก็จะเป็นฝั่งผักอีกเช่นกันนะคะ เมืองนี้นะคะ ส่วนใหญ่ธุรกิจก็จะเป็นของคนเขมรนะคะทุกคน แต่ชื่อก็จะคล้ายๆประเทศไทยนะ เห็นไหม ร้านข้างหน้าเนี่ยชื่อมายุรานะคะ และนี่เป็นร้านฟาสต์ฟู้ดสไตล์เขมรค่ะ ชื่อร้าน Yummy Express เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในกันนะคะ จะเหมือนร้านข้าวแกงที่ไทยเลยเห็นไหมทุกคน นี่นะคะ เราสามารถสั่งเขาได้ว่าเราอยากได้อะไรนะคะ แล้วก็มีขนมค่ะ ซึ่งก็คล้ายๆขนมไทยเหมือนกันนะคะ ขนมก็จะวางเป็นแบบ ให้เลือกสรรได้แบบสะดวกสบายมากๆ เหมือนร้านขายอาหารที่ไทยเลย ใช่ไหมทุกคน ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งขนมนะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยจะเป็นเหมือนข้าวแกงค่ะ เขาก็จะตักให้เราว่าเราอยากทานอะไรนะคะ เขาจะตักใส่กระป๋องให้ แล้วนี่ก็จะเป็นอาหารนะคะทุกคน มีแบบเหมือนหมูปิ้ง แล้วก็ไข่ปิ้ง แล้วก็ยำแหนมด้วย แล้วฝั่งซ้ายมือที่ทุกคนเห็นนี่ก็จะเป็น ชานมไข่มุกค่ะ ก็จะมีหลายรสชาติให้เลือกนะคะ
Yes.
เดี๋ยววัน นี้เราจะสั่งชานมไข่มุกไปกินนะทุกคน
Can I get a drink?
เดี๋ยวขอคิดก่อน ติ๊กตอก ติ๊กตอก ว่าจะกิน
The strawberry.
อะไรดี
Yeah.
ระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าเขามีอะไรขายบ้าง จะมีปอเปี๊ยะสดนะ เห็นไหมทุกคน ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มนะคะ และด้านหลังนี่ก็จะเป็นแบบเหมือน อาหารเหมือนกันแหละ แต่ว่าเขาก็จะแบบ เหมือนกับเขายังไม่ไปวางขายฝั่งนู้นไง หน้าตาอาหารก็จะคล้ายๆบ้านเรานะคะ แต่ว่าอาจจะมีปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนิดนึง ที่อยู่ในกล่องนี่ตรงนี้ อันนี้ อันนี้ สาคูไส้หมู มีข้าวเหนียวนึ่งด้วย ระหว่างนี้เดี๋ยวเรารอก่อนนะคะ คิดออกแล้ว เดี๋ยวจะกิน กาแฟเย็น แต่ใส่ไข่มุกด้วย นะ เดี๋ยวเราก็รอให้เขาทำให้ก่อนนะคะทุกคน นี่นะจ๊ะ กาแฟเย็นใส่ไข่มุกของเรา พร้อมรับประทานแล้วนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะดื่มกาแฟเย็นไข่มุก ไประหว่างทางด้วย หวังว่าวันนี้เพื่อนๆจะมีความสุขกับการมาเที่ยวเมืองเขมรหรือ Cambodia Town in Lowell Massachusetts นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ